สวัสดีครับเพื่อนๆ EP นี้เราจะพูดในหัวข้อของ ลักษณะการพูดของคนที่เป็นสัตบุรุษฮะ เขาจะมีการพูด มีธรรมอยู่4ประการนะฮะ เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆลองมาฟังดูนะฮะ 1. การพูดของสัตบุรุษนะฮะ เมื่อไม่มีใครถามถึงความ ไม่ดีของบุคคลอื่น ก็ไม่นำมาพูดฮะ แล้วถ้า มีใครถามหรือจำเป็นต้องพูด ก็พูดอย่างหลีกเลี้ยวลดหย่อน ไม่พูดอย่างพิสดาร คือโดยรายละเอียดนะฮะ ไม่ลงรายละเอียด 2. ลักษณะของผู้ที่เป็นสัตบุรุษ เมื่อไม่มีใครถามถึงความดีของบุคคลอื่น ก็ยังนำมาพูด นะฮะ และนำมาพูดอย่าง พิสดาร นะฮะ คือขยายความดีของเขา พูดให้เขาเนี่ยดูดีเลยนะฮะในเมื่อเขามีความดีเนี่ยเราเสริมให้เขาดีเยอะไปเลยอะไรประมาณนี้ฮะ 3. ลักษณะคำพูดของสัตบุรุษนะฮะ เมื่อ ไม่มีใครถาม ในความไม่ดีของตัวเราเอง เราก็ยังนำเอาความไม่ดีของตัวเราเองเนี่ย มาเปิดเผย นะฮะ ไม่หลีกเลี้ยวลดหย่อนนะฮะ นำมาพูดเลย คือเหมือนพูดให้ดูเยอะๆเลยว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยสำหรับตัวเราเองนะฮะ ลักษณะของคนที่เป็นสัตบุรุษเนี่ยก็คือไม่ชมตัวเองฮะ ว่าตัวเองเสริมไปเลยตัวเองอย่างนี้อย่างนี้นะฮะ 4. แม้มีใครไม่ถาม ถึงความดีตัวเองก็ไม่เปิดเผย แต่ถ้าจำเป็นต้องเปิดเผย ก็เปิดเผยอย่างหลีกเลี้ยวลดหย่อน ไม่พิสดาร คือไม่เอาความดีของตัวเองเนี่ยโอ้มาพูดให้เยอะแยะมากมาย ไม่เสริมเข้าไปอะไรเงี้ย อันนี้คือลักษณะ คุณธรรมในการใช้คำพูดของผู้ที่เป็นสัตบุรุษนะฮะ ฟังแล้วเป็นยังไงเพื่อนๆก็ ลองเอาไปคิดดูนะฮะแล้ว ฟังคำอธิบายเต็มๆในที่พระอาจารย์ทรงอธิบายไว้ใน พระสูตรหรือในพระไตรปิฎกได้โดยละเอียดนะเพื่อนๆสุดท้ายนี้ฝากสบู่ใบปอไว้เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะครับเพื่อนๆทักไลน์ทัก เฟซอะไรกันมาสนับสนุนกันหน่อยนะฮะเพื่อจะได้ผ่านโควิดนี้ ไปได้ด้วยกันนะฮะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆครับแล้ว เรา เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ ผมจะนำเอาธรรมะ ที่เป็นหัวข้อดีๆมา บอก